Okay, live show. Okay, live show.
โดยน้ำมันจมูกข้าวผสมน้ำมันรำข้าวและน้ำมันจมูกข้าวสาลีตรายูนิไรซ์
พระเจ้าพระคุณลุนช่องดีต่อใจเหลือเกิน เวลาผ่านไปรวดเร็วมากแป๊บเดียวเนี่ยเข้าสู่ชั่วโมงที่2 แล้วยังสิ
หมดเวลาแล้วเหรอพี่ โอ้โหนึกว่าหมดเวลา
เวลาเดินทางเร็วมาก
ใช่
เมื่อสักครู่นี้น้องกฤษบอกว่าเนี่ยพี่ไกรอยากจะร้องเพลงเผลอจูบของสุริยาฟ้าปทุม Oh my god เผลอจูบนี่คือแบบ I don't know เลยนะจะบอกให้
ไม่รู้จัก
ถ้าสุริยาฟ้าปทุมนี่จะ I know เฉพาะเพลงแบบว่าหนุ่มนปขแล้วก็เพลง
กิ่งฟ้า
กิ่งฟ้าอะไรประมาณนี้นี่เธอรู้จักเพลงแบบ
อืม
เก่ามากอะ
เออ
ครูเทียมยังแบบยอมแพ้สำหรับเรื่องนี้
ครูเทียมว่างั้นยอมให้กับกีดละกันครูเทียมบอกยอมเออเออเออ
เฮ้ยคุณแม่คือคุณแม่ก็ฟังเพลงเก่าถูกไหม
คือคุณแม่ก็ฟังครับแต่คือเอาคือทุกคนฟังเพลงลูกทุ่งทุกแนวเลยแต่ถ้าผมเป็นคนที่ถ้าผมชอบความหมายเพลงนี้หรือว่าผมชอบเพลงนี้ผมจะชอบเพลงนี้โดยเฉพาะแล้วก็ไปรู้จักเขาอีกทีนึง
เออเออเออ คือเราเป็นคนไปค้นคว้าเธอเองใช่ไหมสุริยาฟ้าปทุมเนี่ย
ใช่ครับผมไปฟังเองชอบเองใช่
แล้วก็ไปถามกับแม่อย่างเงี้ยเหรอ
ถามกับแม่ว่าแม่คนนี้คือใครอะไรประมาณนี้
อ๋อเหรอ
แม่ก็เล่าให้ฟัง
แม่ก็เล่าให้ฟังเออโอ้โหฟังเพลงแบบลึกมากอะ
เออ
เผลอจูบเผลอจูบร้องยังไงไหนลองซิง sample มา
หนูไม่รู้จั ก คือ
ได้ครับ
นิดนึง
หน่อยสิ
ได้เนาะดังๆอยู่แล้วเนาะ
ได้ดัง
ผมผิดพลั้งไป อภัยให้ผม แรงรักอยากชม ผลักใจให้ผม ลืมตัว
เฮ้ย
เฮ้ยดี
เสียงนางลูกทุ่งมากเลยอ่ะ
ขนาดคือการแต่งตัวและเสียงร้องนางมัน
ใช่
ไม่เข้ากันเลยอะ
สภาพ
โอ้โหลีกีสะอื้นกับตอนนี้มันไม่ใช่
สภาพชุดกับเพลงเมื่อกี้นี้คือน่าจะเป็นชยามิตรชัย การแต่งตัวน่าจะเป็นการแต่งตัวของชยามิตรชัย
Mix and Match ไอพี่มันคือตัวผม
หนูไม่เชื่อเอางี้เราดูเขาดี ใส่ต่างหูเจาะหูผมเออวัยรุ่นผมยกขึ้นไปอย่างนั้น
วัยรุ่นวัยรุ่น แต่ร้องเพลงลูกทุ่ง
ไปเถอะอย่างเงี้ย
แต่ลูกทุ่งมากเสียงลูกทุ่งมาก
ผมเคยประกวดร้องเพลงครั้งหนึ่งจะเป็นอะไรที่แบบว่าโดนคอมเมนต์หนักมากเลย
เจ๋งอ่ะ
เหรอเหรอเหรอ
ใช่ครับเพราะตอนนั้นก็มี เขาเรียกว่า นักเขาเรียกว่านักร้องเก่าทั้งหมดเลยนะครับ
เออเออเออประกวดที่ไหนอะ
ผมบาง แฟชั่นไอแลนด์ครับ
อ๋อ
ตอนนั้นผมมาด้วยความที่ผมชอบผมแต่งฮิปฮอปมากเลยมีหมวก
เออ
เออเออเออฮิปฮอป
รองเท้าตัวใหญ่เสื้อสี
เออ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 
เขาเป็นแนวฮิปฮอป
ทองอะไรอย่างงี้
ฮิปฮอป
มาถึงปุ๊บ <laughs> เผลอจูบ
แล้วลองลูกทุ่ง
เขาหันมาบอกว่าเขาชอบนะแต่เขาบอกว่าเขาก็คอมเมนต์เรื่องเสื้อผ้า
มันไม่
เออเออเออ
แต่ก็อีกฝั่งนึงก็บอกว่าฉันชอบมันเป็นที่ที่แบบว่าเซอร์ไพรส์ดี
เข้า เออ มันสไตล์เรา
มันทำให้คนอื่นรู้ว่าเด็กรุ่นใหม่เขาก็สนใจนะอะไร
เออ ฮิปฮอปแต่ก็ฟังเพลงลูกทุ่ง
เฮ้ย ใช่โอ้โหโยโย่ไปเลยถ้ามันจับไหม อย่างเงี้ย เลิศอ่ะ
เป็นฉันก็คงงงเหมือนกันสำหรับเรื่องนี้
พี่จะคอมเมนต์ยังไงถ้าพี่เจอสภาพแบบนี้กับเสียง
ก็พี่ happy นะ
พี่จะบอกกับว่ายังไงถ้าพี่เป็น
ก็ไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องการแต่งตัวแต่เพราะว่าเราฟังเสียงไง
เออ
การแต่งตัวก็คือถือว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของเขา
ใช่เขาอยากจะทำอะไรก็ให้เขาทำ เออเลิศอ่ะ
ไลฟ์สไตล์เขาอาจจะเป็นฮิปฮอปหรือว่าเขาชอบเพลงแนวฮิปฮอปแต่ว่าเขาอาจเขาก็มีความใจรักในการร้องเพลงลูกทุ่ง
ใช่ อืม
จริงๆพี่ก็เป็นแบบนั้น
ฮิปฮอป
พี่เป็นหืดหอบ
ต้องพกยาด้วยอันนี้
เออนางเริ่มเข้ากับเราละ นางเริ่มรู้เรื่องกับที่เราคุย
เออเออ
เออเออเออ
อ่ะตอนนี้นะครับเรามาฟังจูบไม่หวานดีกว่า
ได้ครับ
มานั่งตรงนี้ไหมคะ
ได้ครับ
Kiss No Sweet
อ่า
Kiss no sweet
จูบไม่หวาน
ไอ้เก๋ เกิดเป็นหนูนี่มันดีจริงๆได้แท้ลมผู้ชายตลอดเลย
ทำไมจ๊ะ เออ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 
นั่งฝั่งนู้นฝั่งนี้ วุ่นวายไปหมด
Kiss No Sweet ต้นฉบับเพลงนี้คือสอนชัยเมฆวิเทียน แล้วก็สันติดวงสว่างเอามาร้องอีกครั้งหนึ่ง
พี่อย่าลืมกด play นะคะ
แต่
อ่า นี่พี่อย่าไปเล่าโลมน้องแฟมนะ
เรา
ทำไมอ่ะหึงเหรอ
เดี๋ยว เออใครครับ <laughs> ไม่น่าพูดเลย
เล่นมุกไปอีกอย่ามาเล่นมากลูกเดี๋ยวแม่ตีพี่
น้องแฟมเตรียมคิดเอาไว้เลยว่าจะร้องเพลงสตริงเพลงอะไรเดี๋ยว
เราจะให้ร้องสตริงด้วย
ครับผม
ใช่เราอยากฟังเราอยากฟัง
ครับ
อะไรจะมาคิดไว้ขนาดนั้นฉันไม่ได้บอกเธอเลยเธอรู้ได้ไงว่าจะตีไป
ก็นี่ไงพี่ไกรสรบอกไงครับพี่ฝน
โอเคสองมาตรฐานมันจะคุยกับกีดอีกอย่างหนึ่งคุยกับแฟมอีกอย่างหนึ่ง ไม่ได้เพื่อนเขาน้องก็งอนไงพี่ เอาแต่ใจตัวเอง
อ๋อเหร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 อ
น้องเอาแต่ใจตัวเอง
เพื่อนเขาไม่สนใจนะ
ไม่สนใจ
สนใจกับเรื่องงานกระบองไฟอยู่เมื่อกี้เนี่ย
<laughs> น้องก็ไม่สนใจเรื่องกระบองไฟน้องอยากรู้ว่ากระบองก็เป็นยังไง
ว้ายตายน่ากลัวจัง
กระบองที่เขาใช้ทำงานน่ะ
เขาเป็นยามเหรอจ๊ะ
ไม่พี่เขาเป็นโชว์เขาโชว์ไง
หนูชอบยามเหรอ ถ้าหนูชอบกระบองบอกพี่เดี๋ยววิ่งรถแป๊บเดียวอยู่พี่เลี้ยวลาดพร้าว
กระบอง
มียาม แล้วมีกระบองเยอะด้วยถ้าหนูชอบ
ไม่เอาหนูกลัว
หนูกลัวกระบอง
หนูกลัว
กูก็บอก
กลัวยามหรือว่ากลัวอะไรเลย
กลัว
กลัวหรือกลัวผี
เพลงสตริงต่อไปผมขอร้องกับพี่ฝนได้ปะ
อย่าเพิ่ง
เพลงอะไรจ๊ะ
นะ
เดี๋ยวค่อยซ้อมก่อนนะจ๊ะ
ไม่อยากร้องกับพี่ฝน
เออเดี๋ยวร้องด้วยกัน
โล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 ไปร้องคู่กับพี่ฝนทำไมจ๊ะ
ก็
ทำไมอ่ะ
พี่ฝนเป็นนักร้องไอดอลครับผม
โอ้
นี่ไงเนี่ยเด็กมันปากดีแบบเนี้ยพี่เนี่ย
ฟังจูบไม่หวานก่อนดีกว่า
ถึงเวลาเราก็มาเจอพบกันเสมอฉันและเธอเกทายแค่ say hello หรือ SMS ง่ายๆหมุนมาที่คลื่นนี้ไงใช่โอเคลูกทุ่ง
ก็หมู่เฮาพี่น้องเจ้าเหนือฟังแล้วม่วนเหลือเปิ้นเปิดเพลงให้ฟัง
มีเพลงจัดหลายมากมายครับข้างถ้าอยากฟังเพลงดังฟังโอเคลูกทุ่ง
ฟังอยู่ใต้ร้อยใจจังหูนุ่มสาวบูดูว่าข้อชูนิ้วหายส่ง SMS กันแบบบายบายพวกเราชาวใต้ฟังโอเคลูกทุ่ง
อยู่อีสานฟังกันหลายหลายขอเพลงตามสายเพื่อนจัดให้มวนมวนจะเพื่อชีวิตหรือลูกทุ่งครบถ้วนอยากสิฟังเพลงมวนฟังโอเคลูกทุ่ง
โอเคโอเคลูกทุ่ง โอเคโอเคลูกทุ่งเพื่อพี่ป้า โอเคลูกทุ่งทั่วไทย โอเคโอเคลูกทุ่ง โอเคโอเคลูกทุ่งเพื่อพี่ป้านะลุงโอเคลูกทุ่งทั่วไทย
โอเคโอเคลูกทุ่ง โอเคโอเคลูกทุ่งเพื่อพี่ป้านาลุงโอเคลูกทุ่งทั่วไทย
สองคนเนี่ยไม่มีหูฟังจะไม่ได้ยินจะได้ยินแต่เสียงน้องแล้วก็ดนตรีตุ้งติ้งตุ้งติ้งเฮ้ยมันเป็นเสียงอย่างเดียวอะ
เสียงเขาแบบ
ครับ
พี่
ว่าเป็นลูกทุ่งแบบเก่าด้วยนะฮะ
ชิวมันเออใช่ แล้วดูจากการแต่งตัวและทรงผม
คือเสียงรุ่นสุริยาฟ้าปทุมเลยบอกเลย บอกเลย อย่างนั้นเลย
เลิศอ่ะเฮ้ย
อ่ะฝนจะเลิกเธอกลับมาได้แล้วจ้ะ
โอเคครับ
พี่ก็ไล่หนูจังเลยเนี่ย
เธอกลับมาพอแล้วเธอพอแล้วล่ะ
หนูก็จะนั่งข้างๆบ้างอะไรบ้าง
พอแล้วพอ ช้ำใจแค่เพียงนี้ก่อน
ครับ
<laughs> จำใจกันไป
อืม อ่า
ด
โหนะเลิศมาก
ีอ่ะ มีคนบอกว่าเพราะมากอ่ะ
จูบหวานเสียงก็หวานไปอีก
ขอบคุณครับ
เออ
เพราะมากเลยเสียงหวานหล่อด้วย
เออพี่ป่าน
เออดีดี
นะ พี่ป่านชอบไปอีก
ดูในFacebook หน่อยสิจ้า
ใจเย็นๆนะคะ
Facebook เป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ
เดี๋ยว refresh แบบนึงค่ะ
เออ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 
Facebook บอกว่าร้องเพราะมากคุณแม่น้องบอส
เออโต้ง
คุณแม่น้องบอสนี่ดูตลอด
ขอบคุณครับ
กัญญาแก๊งซ่าปรบมือรัวๆ
คุณต้อมปรบมือรัวๆเช่นเดียวกัน
เออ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 นะฮะคุณเพนแขทักทายมานะจ๊ะ
มีแต่คนปรบมือ มีแต่คนปรบมือรัว
เออขอบพระคุณมากเลยนะจ๊ะที่ให้กำลังใจน้องๆอยู่เดี๋ยวให้ฟังแบบสไตล์แบบที่เป็นสตริงบ้างดีกว่า
ๆจ้ะ
เออวันนี้แบบคุยกันพอแล้วล่ะให้ฟังเพลงกันบ้างอะไรบ้างนู่นนี่นั่น
เราจะไม่คุยละ
คุย
<laughs> เหมือนเขาไม่ได้นัดกัน
ครับผม
เออ
ไม่มันเป็นมุกของเรา
อ๋อ
มันเป็นมุก
เออเออ
น้องไม่เข้าใจ
มันเป็นมุกเป็นมุก
เออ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 
เดี๋ยวน้องจะเข้าใจน้องอยู่กับพี่ไปเรื่อยๆแนะนำให้มาอยู่ด้วยกันก่อน
ได้
เออ
สัก
ครับจะได้
เออ
พักหนึ่ง
คลุกคลีกันแล้วก็ได้กันเป็นแฟน
เออเออ
สักคนสอง
ไม่ถึงใครไม่ได้
หมายถึงใครแบบเฮ้ยคนอื่นรอบข้างทำไมถึงแบบเฮ้ยโทษแต่น้องอะอะไรอย่างเงี้ย
คน
โทษน้องว่าไปนู่นนี่นั่น
เออไปนู่นกับน้องเองไปแหย่น้องทำไมไปแกล้งน้องทำไม
เออหาว่าเรา
ไปแทะโลมน้อง
เออคนอื่นรอบข้างหาว่าเราแรดอีกไม่ใช่
ใช่ตลกตะแหล
แต่จริงๆแล้วคือผู้ชายมาชอบเราเอง
ใช่น้องก็ไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้น
อืม ไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าน้องคิดเราก็คิด
คิดด้วย
น้องไม่คิดเราก็คิด
ก็คิด
ไม่เห็นแล้ว
<laughs> แล้วงงกันอยู่นะกำลังงงกันอยู่เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้
ไม่ทัน เดี๋ยวเบรกก็จะถาม
<laughs> ทำไมหนูถึงชอบร้องเพลงลูกทุ่งอ่ะน้องแฟมอ่ะ
ครับผมก็แฟนเป็นเด็กบ้านนอกนะครับผม
โอ้ย
นั่น
ครับผม
อันนี้เป็นสคริปต์
อยู่แล้วล่ะไม่ต้องบอกเลย
พี่กายน้องอยู่ใกล้ๆน้องน้องอยู่ใกล้ๆชัยนาท
ครับผม
ชัยนาทเออชัยนาท
ครับผม
น้องอยู่ใกล้ๆชัยนาท
ชัยนาทก็ ชัยนาทจะเรียกว่าเมืองหลวงก็ไม่ถูก
ครับผม
บ้านนอกนะถูก
บ้านนอก
พี่
แล้ว
ครับแต่อยู่อำเภอเมืองนะฮะ
ก็อยู่บ้านนอก พี่อยู่อำเภอเมืองอ่างทองอยู่อำเภอเมือง
<laughs> ใกล้กันครับผมใกล้กัน
เออใกล้กันบ้านเรา
เออเออเออ
ก็
ใกล้กัน
เออเออ
คนแถวนั้นก็ฟังเพลงลูกทุ่งเป็นพื้นฐานอยู่แล้วครับผม
อืมอืม เออเออ
มันก็ทำให้แบบว่าชอบในเพลงลูกทุ่งครับผม
ชัยนาทนี่ก็ลิเกเยอะ
อืม ใช
ครับ
่
อืมชัยนาทอ่างทอง
อ่างทองอยุธยา
เออ
เพชรนครสวรรค์
ครับ
ลิเกเยอะ
อืมอืมอืมแล้วเราร้องลิเกได้ไหมย
เออ
ไม่ได้ครับผม
เออเหรอเหรอเหรอ
ครับผมไม่ได้
ถ้าได้
ไม่
ฝึก
ก็จะให้ลองให้ฟังสักหน่อย
ไม่ได้ฝึกลิเก
ครับ
อืม
อืมแต่เขาแหล่ได้
เล่น เหรอ
คุณครูบอกเขาแหล่ร้องเพลงแหล่อะไรพวกนี้นู่นนี่นั่นเนี่ย
ครับผม
นิดนึง
จะกล่าวถึงองค์ศรีกษัตราออกจากพาราเขาเดิน
กิ้งก่าเออเออเออ
ดงเออ
เออ
ประมาณนี้ครับผม
เออ
กิ๊กกะกิ้งกือ
ก็จะ
ครับ
ได้อยู่
ครับ
แต่กริดเดี๋ยวเขาต้องร้องเมลีได้อยู่แล้วเมลีนี่ก็เป็นแหล่เหมือนกัน
เออ
ครับผม
แต่ว่าก็มาทำให้แหล่ดูเป็น pop modern ขึ้น
ค่ะพี่ เวลาคุยกับกิ๊กคุยอีกแบบหนึ่ง สอง
ครับผม
<laughs> เพราะกิจก็เป็นฮิปฮอป
มาตรฐาน เออสองมาตรฐาน
เป็นเด็กไทยเป็นเด็กไทยนี่แหละครับผมเป็นคนพูดภาษาไทยเลยชอบ
เป็นเด็กไทยแต่ว่าฮิปฮอป แต่ว่าบางทีเราก็ต้องแบบคุยแบบฮิปฮอป
ใช่เพราะบางทีภาษาไทยก็คุยกันไม่รู้เรื่อง
แต่ว่าทางแฟมนี้เขาก็อยู่บนนอกนะเราต้องคุยแบบนี้เสียงแบบนี้
ครับ
พี่เราก็บ้านหนูบ้านนอกเหมือนกัน
เราก็ต้องคุยแบบเสียงเนอๆชัยนาทนิดนึง
บ้านชนะเรื่องทองไม่ใช่ชนะ
ครับผม
ทำไมเสียงหนูไม่มาพูดไม่เห็นเหมือนชัยนาทไม่เห็นเสียงไม่เห็นเหมือนจิ้งหรีดขาววงเทวันเลยมาสัมภาษณ์ว่านันพูดอย่างนี้ตลอดเวลาเลย
เนอตลอด
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าแฟมมาอยู่กรุงเทพ ครับผมมาอยู่กรุงเทพ 6 ปีแล้วฮะมันก็สำเนียงมันก็เปลี่ยนไปบ้างแต่มันก็มีนิด
อ๋อเรามาอยู่กรุงเทพ
มีตอนที่
หน่อย
มีนิดนึง
เมื่อกี้ที่ลงไปเนออยู่
ครับ
มีบ้างแต่ว่าทางกฤษนะพูดลำปางได้ไหม
ใช่
เป็นครับผมพูด
อุ๊
เป็น
เป็นทุกอย่าง
อุ๊อุ๊อุ๊อุ้ยได้แล้วทักทายพี่น้องชาวเหนือหน่อยเพราะว่า
เจียงใหม่เจียงราย
ได้ครับ
เชียงใหม่เชียงไฮ้เรา
เจ้า
on air อยู่เชียงใหม่ที่ 89.25 เมกะเฮิรตซ์แล้วที่เชียงไฮ้
เมกะเฮิรตซ์
พูดธรรมดาพูดธรรมดา
ที่ เจียงไฮ้ 88.75 90.25 ที่เชียงไฮ้เจ้า
เจ้าเจ้า
ครับผมโอเคสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ก็ทักทายพี่น้อง
คนเจียงไฮ้แล้วก็คนเจียงไฮ้คนเจียงใหม่นะครับผมเป็นคนลำปางคนเหนือด้วยกันยังไงก็ช่วยติดตามผมด้วยนะครับฮักผมเหมือนพี่สาวผมด้วยเนอะ
นี่ไง ชอบจังเลยอ่ะ
น่ารักอ่ะ
เชียงใหม่เชียงไฮ้แล้วคนเหนือก็จะพี่
ปีปี
ใช
น้อง
น้องปีน้องน้องปีนะปีปีน้อง
่
น้องปี้เอง
บอกว่าคนเหนือเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลยนะพี่
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
คือถ้ารู้สึกว่ามีใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นคนเหนือแล้วเขาได้แบบว่า
ยังไงฮะ
เขาเหมือนอะไรเหมือนเป็นนักร้องศิลปินคนเหนือทุกคนจะรวมใจช่วยกันแบบเป็นกำลังใจให้ดันกันสุดชีวิตเลยว่าคนเหนือจะเป็นแบบนี้
อ๋อ
ปีช่วยน้องน้องช่วยปี
ใช่น้องช่วยปี้ปีช่วยน้อง
ใช
ปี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 น้องปีปีกับน้อ
น้องน้องปี ปีปีน้อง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 ปีปี
ง
ปีปี
น้องชอบตรงนี้แหละ
ช่วยปีก็ได้กะ
ให้ปี
happy จังเลยอ่ะ
พี่เด็กก่อ
เออเออเออ
เอาเดี๋ยวเพิ่งคิดได้
เออ โอ้ เรื่อง
พักมา
เริ่มไปถึงไหนถึงไหนแล้วมะ
เรื่องจะไปถึงไหนนู่นจะเรียบร้อยแล้วน่ะเพิ่งจะนึกได้ว่าเขาคุยอะไรกัน
แต่ว่าวันนี้เนี่ยนอกเหนือจากน้องเขาร้องเพลงลูกทุ่งรักในการร้องเพลงลูกทุ่งแล้วเขาก็ยังชื่นชอบเพลงแบบ
ครับ
สตริงอะไรด้วย
ใช่ต้องให้นัดก่อน
เพราะน้องเขาต้องเป็นวัยรุ่นอยู่
ใช่อันนั้นถูกต้อง
เอ้ยกิจยังไม่ได้แรปเลยคือมีคนบอกว่าอยากจะให้แรปหน่อย
แรปหน่อย
เฮ้ยเราแรปได้ด้วยเหรอ
ครับผม
นึกไหม ต้องคิดก่อนมะ
ไม่เป็นไรครับก็ร้องเนื้อเพลงตัวเองก็ได้เพราะคนส่วนใหญ่ชอบฟังตอนที่เนื้อเพลงตัวเองแรปคือ
ลองแรป เออเออ
ไม่เข้าใจเหมือนกันไปไหนๆก็บอกว่าขอแรปให้หน่อยแต่ขอเป็นท่อนที่เป็นเพลงของตัวเองได้ไหม
อ่าอ่าอ่าแล้ว
เอาเลยมโหรีคีสะอื้น
ได้ครับ
เออเออแรปแรปแรป
เป็นเพราะเราสองคนนั้นไม่ได้สนใจเที่ยวงานวัดครั้งใดก็ไม่ได้ทำบุญไปขึ้นแต่ชิงช้าไปขี่แต่ม้าหมุนยิงปืนตุ๊กตุนปาเป้าลูกโป่งเราสองถูกพรากก็ออกไปจากกันบุญมิทันที่ทำมันนำหนุนส่งวาสนาเส้นสั้นๆพันที่สุดลงไปผูกไปยองไปผูกไปยองกับคนอื่น
เสียงโห่อยู่บ้านน้องเสียงร้องอยู่บ้านพี่
ไหนโอ้ย ลองดีดี หอย
หนูร้องได้
เออเออน้อง
หนูชอบ
แล้วเราเป็นคนแต่งท่อนแรปไหมหรือใครแต่งให้เนี่ย
มัน เจ๊
จริงๆเป็นอาจารย์ครับ
เออเออเออ
อาจารย์นโมเป็นที่คนเขียนเพลงแต่งให้
อ๋
แล้ว
มันก็เป็นแรป
อ
เขาก็จะมาถามว่าเฮ้ยตอนเนี้ยคำฮิตมีอะไรบ้าง
อืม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 
คำวาสนาก็ใส่เข้าไปเองเขาจะมีท่อนเนื้อให้แล้วก็ท่อนแรปเนี่ยเราประดิษฐ์ขึ้นมาเอง
อ๋อเออเออเออ
ประดิษฐ์ต้องใช้เวลาหน่อย
เพราะว่าเขามี JC เนี่ยนะเป็น
ใช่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 
เป็น JC ก็เป็นไอดอล
เริ่มแล้วฮะเริ่มแล้ว
เป็นไอดอลก็เลยก็ต้องร้องเพลงแบบแรปอย่างนี้ไงก็เพลงเพลงลูกทุ่งหนึ่งต้องถูกใจร้องแรปตั้งแต่โอเค
ใช่ถูกแล้ว เราจะเบรกตอนไหนแล้วก็จะได้กลับมาร้อง
เออจะเบรกตอนนี้แหละช่วงหน้าเราจะกลับมาฟังเพลงสตริงที่น้องๆเขาร้องกัน
โอ้ยไม่ต้อง
โอเคเปล่า
โอเคไป
เออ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 
Okay, live show. Okay, live show.
โดยน้ำมันจมูกข้าวผสมน้ำมันรำข้าวและน้ำมันจมูกข้าวสาลีตรายูนิไรซ์